สวัสดีค่ะ วันนี้มารับชมเรื่องย่อละครเรือนทาสกันค่ะ ละครแนวพีเรียดสยองขวัญ กับเรื่องราวสุดเข้มข้น แห่งแรงอาฆาตฝังใจของดวงวิญญาณที่ถูกกักขัง ที่เฝ้ารอวันชำระแค้น และรอวันถูกปลดปล่อย เรือนทาสเป็นเรื่องราวของหญิงสาวชื่อบุษบง ซึ่งเป็นบ่าวในเรือนของพระยาธรรมานุรักษ์ บุษบงอยู่ในความดูแลและอุปการะของคุณหญิงแข ซึ่งคุณหญิงแขเป็นแม่ของพระยาธรรมานุรักษ์ ท่านได้คอยอุปการะเลี้ยงดูบุษบงเป็นอย่างดีเกินกว่าบ่าวไพร่ทุกคนในเรือน พระยาธรรมานุรักษ์มีภรรยาชื่อคุณสร้อย และคุณสร้อยก็เกลียดบุษบงเข้าไส้ บุษบงจึงมักถูกคุณสร้อยหาเรื่องกลั่นแกล้งอยู่เสมอ พระยาธรรมานุรักษ์และคุณสร้อยมีลูกด้วยกันสองคน ลูกชายชื่อคุณสัน คุณสันเป็นคนมีนิสัยเกเรและติดการพนัน ส่วนลูกสาวชื่อคุณแสงจันทร์ คุณแสงจันทร์เป็นหญิงสาวที่ไม่คิดอะไรนอกจากการแต่งตัวให้สวยไปวันๆ ย้อนหลังไปเมื่อ 20 ปีก่อน คุณสร้อยเป็นเพียงเมียน้อยที่ต่ำต้อยของพญาธรรมานุรักษ์ ด้วยความทะเยอทะยานของคุณสร้อย จึงวางแผนโดยการวางยาฆ่าเมียหลวงของพญาธรรมานุรักษ์เพื่อตัวเองจะได้เป็นใหญ่ แต่เมื่อเมียหลวงของพญาธรรมานุรักษ์จากไป ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณสร้อยตั้งใจไว้ พญาธรรมานุรักษ์กลับคว้าเอามะลิ หญิงสาวที่มีหน้าตาสวยในบ้านมาเป็นเมียอีกคน จนกระทั่งมะลิตั้งท้อง คุณสร้อยแค้นใจมาก จึงวางแผนกำจัดมะลิ และคุณสร้อยได้สืบรู้ว่ามะลิมีคนรักอยู่แล้ว และไม่ได้มีใจให้กับพญาธรรมานุรักษ์แต่อย่างไร คุณสร้อยจึงใช้แผนการนี้จัดการหลอกให้มะลิหนีตามคนรัก และเมื่อพญาธรรมานุรักษ์จับได้จึงโกรธมาก และจัดการลงโทษเฆี่ยนตีมะลิอย่างรุนแรง คุณสร้อยยังไม่หยุดแค่นั้น ตามทำร้ายมะลิจนกระทั่งมะลิคลอดลูกกับพญาธรรมานุรักษ์ออกมา มะลิไม่ต้องการให้ลูกเกิดมามีมลทิน และถูกตราหน้าว่าเป็นลูกชู้ จึงให้บ่าวอีกคนนำลูกไปฝากกับคุณหญิงแข ซึ่งเป็นคุณแม่ของพระยาธรรมานุรักษ์ ส่วนตัวมะลิเองนั้นก็กระโดดน้ำฆ่าตัวตาย คุณหญิงแขจึงรับเลี้ยงลูกของมะลิ ที่คุณหญิงแขเชื่อว่าเป็นหลานของตัวเองอย่างลับๆในฐานะบ่าวในบ้าน และเด็กคนนั้นก็คือบุษบง เมื่อมะลิตายไปก็ตามหลอกหลอนคุณสร้อย จนคุณสร้อยต้องหาหมอผีมาปราบ หมอผีได้กักขังวิญญาณของมะลิให้อยู่ภายในเรือนทาส ส่วนพญาธรรมานุรักษ์ก็โดนมนต์เสน่ห์ทำให้หลงคุณสร้อย และไม่เคยเหลียวแลคุณหญิงแขผู้เป็นแม่เลย โดยปล่อยให้คุณหญิงแขอาศัยอยู่ที่เรือนเล็กกับบ่าวเพียงสองคน บุษบงเติบโตมากับคุณหญิงแข อยู่ในทำนองคองธรรม เชื่อฟังคุณหญิงแขทำงานและปลูกผักเพื่อนำมาทำอาหารให้กับคุณหญิงแข และนำผักที่เหลือไปขาย และยังนำเงินที่ได้ไปซื้อของให้คุณหญิงแข ในส่วนของคุณสร้อยยังคงตามละลานบุษบงและคอยกลั่นแกล้ง และยิ่งได้เห็นแปลงผักสวยๆของบุษบงที่ปลูกไว้ ก็หมั่นไส้ทำลายทิ้งอย่างไม่ใยดี เมื่อบุษบงเข้ามาขวางก็ถูกคุณสร้อยตบตีทำลายร่างกาย แปลงผักก็ถูกทำลาย บุษบงมองด้วยความเสียใจ เธอเดินร้องไห้ไปจนถึงบริเวณเรือนทาสซึ่งเป็นเขตหวงห้ามของเรือนโดยไม่รู้ตัวทำให้บุษบงได้เจอกับคุณเกื้อ คุณเกลือที่เพิ่งกลับจากเมืองนอกและรู้ตัวว่ากำลังถูกคุมถุงชนกับคุณแสงจันทร์ตามสัญญามั่นหมายไว้ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่ คุณเกื้อซึ่งหนีการคุมถุงชนและยังไม่มีที่ไป เมื่อได้เจอกับบุษบงที่เรือนทาสเรือนต้องห้าม บุษบงได้หาข้าวปลาให้คุณเกื้อกิน ทำให้คุณเกื้อประทับใจในตัวบุษบงตั้งแต่ครั้งแรกที่พบ คุณเกื้อได้ไปขอความช่วยเหลือจากมิสเตอร์โรเบิร์ตเพื่อนของตน และได้รับคำแนะนำให้มาเช่าบ้านอยู่ไม่ไกลจากเรือนพญาธรรมานุรักษ์ คุณเกื้อที่ได้มาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆเรือนทาสจึงทำให้คุณเกื้อและบุษบงได้มีโอกาสได้พบกันบ่อยๆ และได้พูดคุยผูกพันกัน จึงก่อให้เกิดความรู้สึกดีๆแก่กันอย่างไม่รู้ตัว จนต่างก็มีใจให้แก่กัน โดยที่คุณเกื้อไม่ได้บอกความจริงกับบุษบงว่าเขาเป็นใครมาจากไหน บุษบงจึงไม่รู้ฐานะที่แท้จริงของคุณเกื้อ เพราะคุณเกื้อบอกเพียงว่าตนเป็นศิลปินคนหนึ่งเท่านั้น ในวันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ของคุณเกื้อได้มาทานข้าวที่บ้านของพญาธรรมานุรักษ์เพื่อมาดูตัวลูกสะใภ้อย่างคุณแสงจันทร์ การมาในครั้งนี้คุณหญิงโสภาแม่ของคุณเกื้อได้เจอกับบุษบงและทั้งคู่ได้คุยกันถูกคอ เหตุการณ์ในครั้งนั้นอยู่ในสายตาของคุณสร้อยทำให้คุณสร้อยโกรธแค้นมาก ซึ่งคุณสร้อยรู้สึกว่าบุษบงทำเกินหน้าเกินตาคุณแสงจันทร์ลูกสาวตัวเอง จึงเรียกบุษบงมาด่าทอและเฆี่ยนตีด้วยความริษยา และขณะที่ทำร้ายร่างกายบุษบงอย่างทรมาน จังหวะนั้นคุณสร้อยก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงร้องห้ามให้คุณสร้อยหยุดทำร้ายบุษบง ทำให้คุณสร้อยได้ยินแล้วเกิดอาการกลัว และรีบปล่อยบุษบง เสียงปริศนานั่นก็คือเสียงของมะลิที่เปล่งเสียงออกมาปกป้องบุษบงที่เป็นลูกสาวตัวเอง เหตุการณ์ในครั้งนี้จึงทำให้บุษบงหลุดจากการถูกทำร้ายของคุณสร้อย และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณสร้อยสงสัยเรื่องชาติกำเนิดของบุษบง คุณสร้อยจึงเริ่มสืบว่าที่แท้แล้วบุษบงเป็นใครทำไมมะลิถึงต้องมาช่วย และในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผยจากปากของคุณหญิงแขว่าบุษบงก็คือลูกของมะลิ คุณสร้อยจึงแค้นใจมากที่ลูกของมะลิยังไม่ตาย ยิ่งไปกว่านั้นยังอยู่ใต้จมูกของตนมาโดยตลอด ความโกรธแค้นทำให้คุณสร้อยพลั้งมือฆ่าคุณหญิงแขและโยนความผิดให้บุษบง คุณสร้อยบอกทุกคนว่าบุษบงเป็นคนฆ่าคุณหญิงแข บุษบงถูกลงโทษอย่างสาหัส โดยคุณสร้อยนำร่างของบุษบงไปทิ้งไว้ที่เรือนทาสหวังว่าจะให้ตาย บุษบงได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ยังไม่ตาย แถมหยดเลือดของบุษบงยังหยดลงไปที่พื้นเรือน ซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของมะลิ ทำให้วิญญาณของมะลิที่ถูกกักขังมานานถูกปลดปล่อย ผีของมะลิจึงออกมาปกป้องลูก และมาแก้แค้นคนชั่ว ผีของมะลิได้ไปตามคุณหญิงโสภาแม่ของคุณเกื้อให้มาช่วยบุษบง บุษบงจึงได้รับความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่ของคุณเกื้อทำให้บุษบงรอดพ้นจากความตายและหลบภัยอยู่ที่เรือนของทั้งสองท่าน จากนั้นผีมะลิก็เริ่มแก้แค้นคุณสร้อย โดยจัดให้พญาธรรมานุรักษ์และคุณสันหลงรักผู้หญิงคนเดียวกัน ก็คือเมียน้อยของพญาธรรมานุรักษ์ จนพญาธรรมานุรักษ์จับได้ว่าลูกชายเป็นชู้กับเมียน้อยของตัวเอง คุณสันตกใจหนีความผิด จัดการพญาธรรมานุรักษ์ด้วยการผลักตกบันไดจนสลบไป คุณสร้อยตกใจต้องการปกปิดความผิดของคุณสันลูกชายตัวเอง จึงปล่อยให้พญาธรรมานุรักษ์ตกน้ำ ผีมะลิต้องการทวงทุกอย่างคืนมาเป็นของบุษบงให้ได้ และแก้แค้นคุณสร้อย ส่วนคุณสร้อยถูกผีมะลิตามราวี คุณสร้อยเริ่มเสียสติมากขึ้น ทางด้านคุณเกื้อก็เสียใจมากที่พบว่าบุษบงหายไป จึงกลับไปอยู่ที่บ้าน แม้จะอยู่ในบ้านเดียวกัน แต่เหตุการณ์ก็ทำให้ทั้งคู่ไม่เจอกัน ในวันหนึ่ง คุณเกื้อได้เจอกับบุษบง ทั้งคู่ดีใจมากที่เจอกัน บุษบงเมื่อได้รู้เรื่องราวของพญาธรรมานุรักษ์ จึงตัดสินใจขอคุณหญิงโสภาไปดูแลพญาธรรมานุรักษ์ที่เป็นอัมพาตด้วยความอยากทดแทนบุญคุณของคุณหญิงแขครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้เลี้ยงบ่าวอย่างตนเป็นอย่างดี สุดท้ายความจริงก็ถูกเปิดเผยออกมาว่าคุณสร้อยเป็นคนฆ่าคุณหญิงแข และยังเป็นคนทำลายมะลิ ซึ่งคลอดลูกกับพญาธรรมานุรักษ์ออกมา และคุณสร้อยก็กลั่นแกล้งมะลิจนมะลิต้องกระโดดน้ำตาย อีกทั้งคุณสร้อยทำเสน่ห์ให้กับพญาธรรมานุรักษ์มาโดยตลอด และความจริงที่ว่าคุณสันและคุณแสงจันทร์ไม่ใช่ลูกของพญาธรรมานุรักษ์เลย แต่เป็นลูกของหมอผีที่ข่มขืนคุณสร้อยเพื่อเป็นค่าทำเสน่ห์ ในที่สุดความชั่วทั้งหมดของคุณสร้อยก็ได้ถูกเปิดเผยด้วยฝีมือของมะลิ และบุษบงก็ได้รู้ความจริงว่าเธอคือลูกสาวอีกคนหนึ่งของพญาธรรมานุรักษ์ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ทุกอย่างก็ถูกลงโทษด้วยกฎแห่งกรรม พญาธรรมานุรักษ์จึงได้ตัดสินใจออกบวชเพื่อชดเชยความผิดที่เคยข่มเหงมะลิ ส่วนคุณสันลูกชายของคุณสร้อยถูกนักเลงบ่อนการพนันฆ่าตาย ส่วนคุณแสงจันทร์ลูกสาวก็ฆ่าตัวตายเพราะผิดหวังมากที่มีแม่อย่างคุณสร้อย คุณสร้อยเองก็ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างสาหัสที่เสียลูกรักทั้งสองคนไป จนคุณสร้อยเสียสติตัดสินใจกระโดดน้ำตายหนีความอัปยศ และยังถูกวิญญาณของมะลิจัดการจนต้องถูกจองจำในเรือนทาสไปตลอดกาล วิญญาณของมะลิอโหสิกรรมให้กับพญาธรรมานุรักษ์และไปชดใช้กรรมของตน ในส่วนของบุษบงก็กลายเป็นลูกสาวคนเดียวที่เหลืออยู่ของพญาธรรมานุรักษ์ จึงทำให้ต้องแต่งงานกับเกื้อกูล แทนคุณแสงจันทร์ตามสัญญาของสองตระกูล ที่เคยให้ไว้แก่กันตั้งแต่สมัยคุณปู่ อุปสรรคที่ผ่านมาได้พิสูจน์ให้เห็นความรักของคุณเกื้อและบุษบง และถึงขั้นยอมตายแทนกันได้ ในที่สุดบุษบงก็ได้แต่งงานกับคุณเกื้อ ซึ่งเป็นคนเดียวกันกับเกื้อกูล จบบริบูรณ์แล้วนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องย่อของละครเรื่องเรือนทาสที่จะออกอากาศทางช่อง 3 สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบันเทิงเริงใจด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ